มิ้น
พี่หมออาร์ต
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะหน้ายุ่งเชียว มีอะไรพี่ช่วยไหม
ก็วัวตัวที่ป่วยสิไม่ยอมกินอะไรเลยขนาดเอาอาหารไปป้อนให้ถึงปากยังเบือนหน้าหนีอีก
มันคงเบื่อฟางมั้ง มันก็คงขมปากขมคอเหมือนเวลาเราป่วยนั่นแหละเราก็ไม่อยากกินอะไร แล้ว พวกวิตามินส่งวิตามินเสริมอ่ะ ได้ให้มันบ้างไหม
ให้ไปหมดแล้วอาหารสูตรอินทรีย์ก็ให้เราด้วย
อะไรอะอาหารสูตรอินทรีย์อะ
ก็ที่ใช้หญ้าเนเปียเอาหญ้ามาหมักเพื่อให้หญ้าคลายความร้อนเวลาวัวกินจะได้ไม่ท้อง เอ๊ะว่าแต่หมอรักษาคนเนี่ยมายุ่งอะไรกับวัวคะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นหมอรักษาสัตว์ ถ้าจะมาหาไอรินเนี่ยไอรินไม่อยู่นะคะ เห็นว่าไปคุยกับโรงงานเรื่องผลิตนม
คือ พี่ไม่ได้มาหาริน พี่มาหามิ้นนะฮะ
มาหามิ้น หามิ้นเนี่ยนะ จะให้มิ้นช่วยเรื่องรินเนี่ยนะ
ใช่ ก็มิ้นเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่เหรอว่าให้เอาชนะใจรินให้ได้อะ
ก็ แล้วทำไมต้องเป็นมิ้นน่ะ
อ้าว ก็มิ้นเป็นเพื่อนสนิทลินน่ะมิ้นต้องรู้จักลินดีทุกอย่าง นะมิ้น พี่พยายามมาตั้งหลายปีแล้วอะ แต่ลินก็ทำเหมือนไม่รับรู้ ไม่ใจอ่อนกับพี่สักที แต่ถ้ามีมิ้นช่วย บางที ลินอาจจะยอมรับรักพี่ก็ได้นะ นะมิ้นนะ
ก็ได้ แต่มิ้นจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ สุดท้ายแล้วพี่หมอก็ต้องให้รินเป็นคนตัดสินใจเอง โอเคปะ
โอเค
งั้นก็ดิว
ขอบใจมากนะมิ้น พี่รู้ว่ามิ้นต้องช่วยพี่แน่ๆ
ไป กลับไปได้ละ มิ้นจะทำงานโอ้กวนทั้งเลยเนี่ย เกะกะไปไป
ดีนะ
ไปไป
ที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ ก็ยังคิดถึงเรื่อยไป